สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง 15-30 พฤศจิกายน 2566 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ชาวกรกฎลัคนากรกฎในช่วงของเดือนนี้ค่อนข้างดูมีเสน่ห์เมตตาค่อนข้างมากขึ้นนะครับมีแนวโน้มทิศทางของ สิ่งต่างๆที่อาจจะดูมีการเติบโตการพัฒนาที่ดีมีการเจริญเติบโตที่ดีแต่อาจจะดูมีในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะมีความเซนซิทีฟนิดนึงนะครับกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกกับในเรื่องของตัวตนของตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามควบคุมนิดนึงนะครับจริงๆแล้วอ่ะมันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าเซนซิทีฟง่ายมีการคิดการทำอะไรมักจะมีความรู้สึกอ่อนไหวง่ายนะครับแล้วก็มีจิตสัมผัสมีลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นยำนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เราอาจจะต้องพยายามควบคุมในเรื่องของสภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองด้วยแต่ว่ามันก็จะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีคือเราอาจจะมีแนวโน้มของสิ่งที่เราทำให้เกิดลาภเกิดผลแล้วก็มีแนวโน้มของการที่เรานั้นมีเสน่ห์เมตตานะครับมีคนคอยช่วยเหลือคนคอยสนับสนุนที่ดีประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับมีโอกาสในเรื่องของการ grow up การเติบโตการพัฒนาที่ดีแบบนี้เป็นต้นคุณเองนะครับอาจจะมีการแบบมีจิตสัมผัสมีลางสังหรณ์มีความฝันแม่นเกิดขึ้นได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มทิศทางที่ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีเนาะแต่ว่ามันก็ถือว่าโอเคประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของสภาวะการเงินกันบ้างสภาวะการเงินนะครับสำหรับชาวกรกฎคือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรไปอยู่ในเรือนพันธุนะครับเป็นตำแหน่งนิดร่วมกลุ่มกับดาวอังคารก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในช่วงประมาณ 15 ถึง 17 พฤศจิกายนอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดมีปัญหานะครับต้อง ปรับต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคนในครอบครัวอาจจะมีปากมีเสียงกันได้บ้างนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังเล็กน้อยเนาะช่วงประมาณ 15-17 พฤศจิกายนก็ประมาณสัก 2-3 วันเนาะแล้วดาวอาทิตย์จะย้ายออกไปก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นบรรเทาการขับรถการขับลาก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ต้องตรวจสอบในเรื่องของยานพาหนะด้วยนะครับอาจจะมีการ เสียหายชำรุดอะไรแบบนี้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต้องดูแลเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะก็ค่อยๆดูกันไปมันก็อาจจะยังพอ ประคับประคองหรือบรรเทาทุกสิ่งทุกอย่างได้ถ้าเราพยายาม มีสติกับการคิดการแก้ไขทุกอย่างมันก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินอีกสักนิดหนึ่งเนาะการเงินของตัวคุณเองเนี่ยนะในช่วงประมาณ 15-17 เนี่ยการเงินยังถือว่าเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีนะครับยังถือว่ามีความมั่นคงที่ดีแหละเนาะในเรื่องการเงินเนี่ยประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยดาวการเงินจะย้ายในช่วง 17 พฤศจิกายนเนี่ยไปอยู่ในเรือนปุตตะแปลว่าคุณเองอาจจะมีการริเริ่มการคิดการมี inspiration การหาผลประโยชน์การหา อะไรต่างๆในเรื่องของการลงทุนไปโฟกัสเรื่องการลงทุนสำหรับใครที่ทำงานการลงทุนก็อาจจะอยากลงทุนเพิ่มเติมอยากจะมีการติดต่อการสื่อสารอะไรมากมายนะครับกับการที่อยากจะลงทุนเพิ่มเติมก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วถามว่าลงทุนได้ไหม ก็พอได้นะครับแต่ว่าไม่ควรลงทุนร่วมเพราะว่าดาวแห่งการลงทุนร่วมของเราเนี่ยไปตกในเรือนมรณะนะครับ partner หุ้นส่วนเนี่ยดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีหมายถึงว่าเราทำอะไรไปมันก็อาจจะได้ผลประโยชน์กับในเรื่องของ เขาเรียกว่า partner เนี่ยหรือ partner อาจจะอยู่แบบไม่ทนไม่นานปั๊บปั๊บก็ไปปั๊บปั๊บก็ไปแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะเราอาจจะต้องลงทุน ด้วยตัวเราเองจะดีกว่านะครับแบบนั้นเนาะมันถึงจะดี ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับการเงินยังถือว่ามีรายได้ที่ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตและพัฒนาได้ดีในระดับหนึ่งถึงแม้จะไม่ได้หวือหวามากมายแต่ก็ถือว่ายังไปแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับช่วงแรกยังดีอยู่แต่ช่วงประมาณหลัง17พฤศจิกายนเนี่ยอาจจะแบบลดทอนลงไปเล็กน้อยแต่ก็ยังถือว่าหมุนเงินได้ในระดับหนึ่งนะครับคล่องมืออยู่ไม่ได้ตึงไม่ได้ขาดมือขนาดนั้นนะครับและยังมีดาวศุกร์นั้นเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่า โยกหน้าคือตำแหน่งที่3ของลัคนาเขาเรียกว่าตำแหน่งประทุมเกณฑ์ยังถือว่าได้รับการยอมรับการสนับสนุนที่ดีนะครับแล้วก็ได้รับในเรื่องของโชคลาภกับในเรื่องของสังคมเพื่อนพ้องต่างๆนะครับทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยส่งเสริมที่ดีกับในเรื่องของ สิ่งที่เราทำแต่มักจะมีคนอิจฉานิดนึงนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับมีคนไม่ชอบมีคนดิสเรามีคนแบบเหมือนพยายามที่จะเลื่อยขาเก้าอี้เราบ้างอันเนี้ยในช่วงเดือนเนี้ยยังคงต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับชาวกรกฎแล้วก็ลัคนากรกฎก็พยายามอย่าไว้ใจคนอื่นเนาะแล้วก็อย่าพยายามทำตัวเองให้โดดเด่นจนเกินไปเพราะโดดเด่นมากเกินไปก็จะมีภัยเข้ามาถึงตัวได้อันนี้ยังเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การเงินต่อไปการงาน อิทธิพลของการงานสำหรับชาวกรกฎลัคนากรกฎคือราศีเมษนะครับครองด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรมาเป็นตำแหน่งประอยู่ในเรือนพันธุก็ถือว่าช่วง 15-17 เนี่ยกุมกับดาวอาทิตย์อาจจะมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างในช่วง 2-3 วันแรกนะครับพอหลังจากนั้นวันที่ 17 พฤศจิกายนดาวอาทิตย์นะย้ายออกไปก็จะทำให้การงานของคุณอยู่ในเรือนพันธุอยู่ โดดๆนะครับและมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าราชาโชคนะ โคจรอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เป็นตำแหน่ง เขาเรียกว่ากัมมะคือการงานใช่ไหมครับก็จะโดดเด่นมีคนแบบสนับสนุนส่งเสริมดาวพฤหัสบดีมาจากภพเรือนสุภะและมาจากภพเรือนอริแปลว่าชาวกรกฎอาจจะต้องพยายามแบบ คิดหรือทำอะไรเนี่ยควรจะต้องพยายามทุ่มเทกับในเรื่องของการงานนิดนึงนะครับแล้วเราจะต่อยอดเราจะพัฒนาที่ดีคือเราอาจจะต้องพยายามอาสามากๆหน่อยเหนื่อยแต่มีผลงานเหนื่อยแต่มีคนคอยสนับสนุนเหนื่อยแต่มีคนคอยแบบผลักดันให้กับตัวเราเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากภพเรือนอริด้วยอริเนี่ยหมายถึงงานบริงานการงานแก้ไขต่างๆหรือช่วยเหลืออุปถัมภ์ใดๆออกหน้าเป็นทับหน้านะจะดีที่สุดแล้วนะครับเราทำดีมันมีผลงานมันมีคนแบบเห็นไงนะครับเพราะดาว มันเป็นดาวแบบเขาเรียกไงดีล่ะมันกับสุภาคือการเติบโตไงผู้หลักผู้ใหญ่เห็นนะผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะผู้หลักผู้ใหญ่ชอบนะครับเขาเห็นเขาช่วยเหลือเขาผลักดันกับเราดีดังนั้นอาสาเยอะๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะเหนื่อยฟรีนะครับมันเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะเห็นเราเขาจะดีกับเราเขาจะแบบเห็นดีเห็นงามกับเรามากๆเลยดังนั้นเนี่ยเต็มที่นะครับสำหรับชาวกรกฎเนาะเพราะว่ามันแบบนานๆจะมีโอกาสดีๆแบบนี้สักทีหนึ่งที่ทำให้ชาวกรกฎลัคนากรกฎนั้นเติบโตและพัฒนาบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นั้นผลักดันให้กับตัวเรานั้นประสบความสำเร็จนะครับเรามีปัญหาก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือวิ่งเต้นช่วยเราแบบนี้เป็นต้นนะครับแก้ไขปัญหาได้ก็เพราะผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละช่วยเหลือด้วยนะครับมีปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลือก็แก้ไขนะครับมี การเติบโตการพัฒนาผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ผลักดันเราเห็นไหมครับดีนะครับแล้วก็อาสาสมัครผู้หลักผู้ใหญ่อ่อนน้อมถ่อมตนผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูช่วยเหลือผลักดันไปอีกนะครับดีทุกอย่างเลยนะดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นคิวทองสำหรับการงานนะครับมีโอกาสโดดเด่นมีโอกาสพัฒนามีโอกาสเติบโตมีโอกาสต่อยอดมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของการงานนั้นพัฒนานะครับบริหารจัดการทุกอย่างเด่นๆดีๆปังๆนะครับบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้ในเรื่องของการโปรโมทได้ในเรื่องของการพัฒนาเติบโตในเรื่องของการงานจนผู้หลักผู้ใหญ่เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วทำให้เกิดการแบบได้ผลลัพธ์ผลดีนะครับตอบรับตอบโจทย์แบบนี้เป็นต้นเลยสำหรับชาวกรกฎก็ดีแบบเต็มๆเลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาว กรกฎลัคนากรกฎเนี่ยดาวแห่งความรักของคุณคือดาวสีมังกรของด้วยดาวเสาร์เลข7เนี่ยได้โคจรเลื่อนขึ้นไปที่ราศีกุมเป็นภพเรือนมรณะนะครับฟังแล้วอาจจะตกใจแบบดาวคู่ตกมรณะตั้ง2ปีครึ่งเพิ่งผ่านไปแค่ประมาณครึ่งปีกว่าเองอีกตั้งเกือบ2ปีกว่าดาวคู่เราจะไปมันจะดีไหมมันจะต้องเลิกกันก่อนไหมอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะบางคนอาจจะมีความสงสัยความวิตกความกังวลใดๆมันก็มีโอกาสสุ่มเสี่ยงต่อการมีปัญหาการทะเลาะไม่ คือความกดดันมากกว่ามันเป็นดาวเสาร์อะเนาะดังนั้นเนี่ยชาวกรกฎลัคนากรกฎอาจจะต้องพยายามปล่อยวางความรู้สึกอย่าไปกดดันอย่าไป เคร่งเครียดอย่าไปแบบ เขาเรียกไงดีล่ะเหมือนคาดหวังกับในเรื่องของความสัมพันธ์จนเกินไปบางครั้งเนี่ยความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็น long distance relationship ได้เพราะว่าดาวคู่ไปตกเรือนมรณะมรณะแปลว่าทางไกลหรือเรากับเขาอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลามันอาจจะต้องไปไปมามาในช่วงเวลาหนึ่งนะครับภายใน2ปีนี้อาจจะยังคงไปไปมามาบ้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์ความสัมพันธ์อาจจะไม่เต็มร้อยเพราะบอกแล้วว่าอย่าคาดหวังถูกไหมนะครับมันอาจจะมีประเด็นมีความรู้สึกกับในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะยังดูไม่ค่อยชัดเจนด้วยในช่วง 15-30 พฤศจิกายนนี้ก็ยังคงต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปประคับประคองไปก่อนนะครับบางทีความรักความสัมพันธ์มันต้องใช้เวลาแล้วก็อย่าพยายามตัดสินโดยการที่เราไม่เห็นเพราะชาวกรกฎอาจจะเซนซิทีฟง่ายคิดหรือทำอะไรเนี่ยอาจจะแบบ คิดตามสัญชาตญาณนะครับสัญชาตญาณบอกว่าเขาอาจจะมีคนอื่นเราก็เชื่อว่ามันมีคนอื่นทั้งที่ตามจริงแล้วอะเราก็ยังไม่เห็นเราก็ยังไม่รู้จริงๆแต่บางคนอาจจะรู้จริงก็ได้ถ้าคนไหนรู้จริงโอเคนะครับคุณไม่ได้คิดเอาเองไม่ได้มโนเอาเองเนี่ยถือว่าโอเคเราก็ค่อยจัดการก็ค่อยแก้ปัญหาตรงนั้นไปแต่ถ้ามันยังไม่มีปัญหาก็ยังไม่ต้องไปซีเรียสเกินไปสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังมีอยู่2ทาง จะจริง3ทางเนาะทางแรกคือ1ความรักของคุณอาจจะเป็น long distance จากสิ่งที่เราอาจจะอยู่ใกล้กันติดกันในอดีตตอนนี้มันอาจจะต้องห่างกันบ้างหรืออาจจะต้องอยู่กันคนละที่หรืออาจจะต้องไปไปมามาข้อที่2คือนะครับความรักความสัมพันธ์ระหว่างความเข้าใจระหว่างเรากับเขาเนี่ยอาจจะดูไม่เหมือนกันนะครับอาจจะมีความคิดหรือเคมีที่อาจจะต่างกันนิดนึงเนาะแล้วข้อที่3คืออย่าเพิ่งคาดหวังกับความสัมพันธ์จนเกินไปแต่ยังดีที่ดาวพฤหัสบดียังเป็นตำแหน่งราชาโชคอยู่ในเรือนกัมมะก็ยังถือว่าช่วยเหลือสนับสนุนให้กับดาวเสาร์อยู่บ้างนะครับยังไงความรักก็ยังพอไปได้ถ้าเราประคับประคองไม่คาดหวังแล้วก็ไม่จมทุกข์เกินไปไม่ซีเรียสไม่หวาดระแวงมันก็จะทำให้ทุกอย่างยังพอไปในทิศทางที่โอเคได้นะครับก็ประมาณนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ